สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางหออพาร์ตเมนต์หรือว่าเด็กนักเรียนมัธยมหรือว่าที่เรียน ตามมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะครับผมแล้วก็อินเทอร์เน็ตของหอเนี่ย อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ค่อยดีนะครับเราจะเข้าเว็บหาข้อมูลทำรายงานเนี่ยยากนะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของซิมเทพนั่นเองนะครับตัว6เมกนะซิมเทพนะครับผม6เมกหรือว่าใครจะเอาเป็นเทพทอก็ได้นะครับ15เมกก็มีนะครับแบบไม่จำกัดนะครับจำนวนกิกะไบต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะดาวน์โหลดหรือว่าจะดูหนัง YouTube เนี่ยแชร์เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ย กี่คนก็ได้นะครับผมดูไม่จำกัดจำนวนกิกนั่นเองนะครับผมเป็นเวลา1ปีนะครับผมแล้วก็โทรทุกเครือข่ายนะครับ60นาทีต่อเดือนนั่นเองนะครับข้อดีของซิมเทพทอนั่นเองนะครับหรือว่าซิมเทพ6เมกนั่นเองนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อกันตรงใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ สนับสนุนกันได้นะครับแล้วก็ข้อดีคือ save ประหยัดตังค์ ราคาตัว6เมกตัวนี้นะครับความเร็วนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 1,200 บาทหารจำนวน12เดือนนะครับ วันใช้งานคือได้มา365วันเลยคือ1ปีไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับซื้อครั้งเดียวนะแล้วก็เปิดด้วยบัตรประชาชนของเรานะครับเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมข้อสำคัญเนี่ยแล้วก็รอ SMS ยืนยันส่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม SMS ก็จะบอกว่าเราอินเทอร์เน็ต1ปีนะครับแล้วก็โทร ทุกเครือข่าย60นาทีนั่นเองนะครับซิมเทพอันนี้ผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ test กับเราเตอร์ ของ TP-Link นะครับ ซิม 4G นั่นเองนะครับที่เรามาใส่ MR 600นะครับถ้าเกิดเพื่อนสนใจก็สามารถสั่งเราเตอร์ใต้คลิปกันได้หรือว่าใน ของ TikTok ของผมนั่นเองนะครับกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับผม ข้อดีเนี่ย เวลาเราอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยของผม อยู่หออพาร์ตเมนต์นะครับ มาทำงานในกรุงเทพหรือว่าอะไรเงี้ยเน็ตของเราติดไม่ได้นะครับไฟเบอร์เนี่ยผมมีคอม1เครื่องนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ อย่างไรนะครับเราก็สามารถซื้อซิมเทพเนี่ยเราจะต่อผ่านสายแลนก็ได้นะเพื่อนๆถ้าเกิดเป็นเราเตอร์อย่างเงี้ยเพื่อนซื้อไปอ่ะ สายแลนต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้อันนี้คือช่องใส่ซิมนั่นเองนะครับเนี่ย ช่องใส่ซิมเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ test ให้เพื่อนได้ชมกันนั่นเองนะครับอ่ะ มาดูกัน อันนี้ซิม นั่นเอง อย่าลืมนะครับใช้งานได้1ปีนะครับ 365 วัน โดยที่ไม่ต้อง เติมเงินสักบาทนะครับ ซื้อครั้งเดียว 1,200 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นซิมเทพธอร์ความเร็ว 15 เมก 15 เมกเหมาะอย่างไร เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็ ดูไฟล์วิดีโอแบบ 2K นั่นเองนะครับผม ก็จะลื่นกว่าตัว 6 เมก 6 เมก จะสามารถดูหนังแบบ Full HD ทั่วไปนั่นเองนะครับผม ข้อดีนะครับ แล้วก็ 1 ปีเราก็หักซิมทิ้งนะครับ แล้วก็ซื้อใหม่ เปิดใหม่นั่นเองด้วยบัตรประชาชนของเรา โดยที่ซิมนี้จะไม่ผูกสัญญาว่าเป็นรายเดือนหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ผูกสัญญาอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นซิมรายปีนะครับ พอหมดโปรหมดแล้วก็ทิ้งได้เลย ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้เพื่อนได้ชมกัน มาดูการใส่ซิมนะครับ เราก็หันซิมในตัวบากนะครับผม อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตัวบากเนี่ย แล้วเราก็กดลงไปนะครับ กดลงไปตรงๆ มันจะดังแก๊กเลย ดังแก๊กเสร็จปุ๊บก็พร้อมใช้งานนะครับ แล้วให้เพื่อนมาเปิดนะครับ ที่ปุ่มเปิดตัวเราเตอร์ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเราเตอร์ใส่ซิมไปนะครับ ของทาง TP-Link นะ นี่เลย พอเปิดเสร็จเดี๋ยวรอไฟก่อนนะ TP-Link ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัว TP-Link MR 600 นั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับ สามารถต่ออินเทอร์เน็ต สายแลนก็ได้หรือว่า Wi-Fi นะครับ มีทั้งคลื่น 2.4 กับ 5 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ข้อดีนะของเราเตอร์ตัวนี้ แล้วก็ซื้อซิมเทพแบบไม่จำกัดจำนวนกิกนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือก 6 เมกหรือว่า 15 เมกก็ราคาตามป้ายเลยนะครับ ใต้คลิปนะเพื่อนๆกดใต้คลิปนี้นะครับผมที่ TikTok นะครับ สั่งได้เลยนะครับผมถือว่าถูกนะครับ ถูกกว่าที่อื่นนะ จากที่ผมดูมาครับ ถูกกว่า Shopee อีกนะครับ สนับสนุนกันได้เลยนะครับ แล้วข้อดีคือใช้งานได้ 1 ปีนะครับ ยาวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับ ซื้อครั้งเดียว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ไง แป๊บเดียวอินเทอร์เน็ตขึ้นเลยนะครับ พอเราเปิดเนี่ยอินเทอร์เน็ตขึ้นละ นี่สายแลนนะครับ ที่เราต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับมาแล้วนี่ไง สายแลนมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิด อินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็เข้า หน้า Facebook นะครับให้เพื่อนได้ชมกันนี่ไง ก็หน้า Facebook ให้เพื่อนได้ชมกัน ก็จะเห็นเลยเนี่ย นี่ กดปุ๊บไปปั๊บนะครับสำหรับซิม 10อันนี้จะเป็นซิมเทพนะครับ 6 เมกนั่นเองนะครับนี่ไงคือหลักคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานนะครับ เพราะมันเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โหซิม 6 เมกแต่ว่ามันทำไม ใส่เราเตอร์เนี่ยใส่เราเตอร์เสร็จปุ๊บ มันทำไมมันเร็วขนาดนั้นครับ แต่ละเว็บ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ไงมาละ อันนี้คือ Fast Test นั่นเองนะครับ เนี่ย Fast Test ก็ถือว่า speed ของตัวซิม6เมกเราอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ วิ่งอยู่ที่ 5.8 นะครับ 5.8 เมกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าวิ่งเต็มนะ ถือว่าวิ่งเต็มนะครับ ไม่มี drop 5.7 5.8 โอเคเลยเนี่ยเว็บนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไป test นะ จากที่เรา test speed เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของดู YouTube แล้วกัน แบบ Full HD นะ 1080p แล้วกันนะผม มาดูกัน 1080p โอ้โห โฆษณาเลยนะครับ มาถึงปุ๊บโฆษณาเลย โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ 1080p นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะดูในส่วนของ YouTube นะครับ ประมาณสัก 2 เครื่องนั่นเองนะครับ แบบ 1800p คือ Full HD นะครับ เมื่อกี้นะครับสำหรับซิม 6 เมกนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะซิม 6 เมกเนี่ยเหมาะสำหรับ Full HD นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อซิมเทพทอที่เป็น 15 เมกครับ ก็สามารถซื้อในข้างล่างนะครับที่ TikTok ผมนั่นเองนะครับ เราไปที่ในส่วนของร้านค้านั่นเองกดสั่งซื้อได้เลยที่เป็น 15 เมกก็คือ 2K นั่นเองนะครับ 2K ดูตรงไหนนะครับ เพื่อนๆกดดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ 2K นะครับ 1440p คือ 2K นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ดูลื่นเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกอนะครับ การกอก็กดปุ๊บก็ถือว่าเร็วรวดเร็วนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปดูหนัง YouTube หรือว่าจะเอาไปเล่นเกมออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับสำหรับซิมเทพนะครับรายปีนะครับ อย่าลืมนะครับ กดสั่งซื้อกันรัวๆนะครับ คุ้มแน่นอน ตกต่อเดือนนะครับ ผมได้มาอยู่ที่ 1,200 บาทนะ 1,200 เดี๋ยวผมจะหารให้ดูนะครับ 1,200 นะ หารเลย 12 เดือนนะครับ เพื่อนๆจะได้ประมาณ นี่ครับเดือนละ 100 บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าใครได้ราคามาสูงกว่านั้นก็หารจำนวนเดือนไป 12 เดือนนะ ก็จะได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ ประมาณนี้ถือว่าคุ้มนะครับ เพื่อนๆจะได้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ความเร็วอยู่ที่ 6 เมก ไม่จำกัดจำนวนกิกนั่นเองนะครับ จะดูเท่าไรก็ได้นะครับ ผมเล่นเกมออนไลน์เท่าไรก็ได้นะครับ เป็นเวลา 1 ปีนะครับ เป็นเวลา 1 ปีแล้วก็ไม่ต้องไปเติมเงินสักบาทนะครับเลยนะครับ พอซิม 1 ปีครบเพื่อนๆหักทิ้งได้เลยนะครับ หักทิ้งแล้วก็ซื้อซิมใหม่นะครับ ไปเปิดใหม่นะครับ ไม่จำกัดนะครับ เพื่อนๆเปิดได้เรื่อยๆนะ นี้เลย หรือว่าใครสนใจนะครับ อยู่ใต้ ได้ในส่วนของ TikTok ของผมก็มีนะครับ ก็ไปดูได้ที่เป็นเราเตอร์เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ ตัวนั้นนะครับก็เป็น MR 100 ก็ราคาพันกว่าๆนะครับ แต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,950 นะครับผม ท่านใดสนใจก็ลองคอมเมนต์กันได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่งบน้อยก็ซื้อเราเตอร์ MR 100 นะครับ ที่ในส่วนของ TikTok แล้วก็ร้านค้าของผมเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยนะครับพันกลางๆนะครับ แล้วก็สามารถต่อสายแลนได้ 2 ช่อง แล้วก็ต่อ Wi-Fi 2.4 ได้นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปไงแพงประมาณ 3,950 อย่างเงี้ย ก็สามารถส่วนตัวมาได้รู้อะไรก็ได้นะครับผมถ้าเกิดสนใจจริงๆนะ อันนี้ก็ฝากกันด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับการแนะนำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กับสินค้าใหม่ๆที่ไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับผมขอบคุณครับ